เราจะมาร้องเพลงชอบที่เธอเป็นเธอ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไลฟ์ผมปิดไลฟ์ไว้ก่อน มีใครเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลย ช่างถูกใจฉันเหลือเกิน ช่างน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีหล้าคำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย รักจริงๆล่ะเอ๋ย จะอูจะอีจะว้าวเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ย รักจริงๆสาวเฮ้อ ต้องพูดผ่านหรือเธอจึงเข้าใจ หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีหล้าคำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆและขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้ มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆจ้าเอ้ย รักจริงๆล่ะเอ้ย จะอูจะอีจะว้าวเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ้ย รักจริงๆสาวเฮ้อ ต้องพูดพันเหลือเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ้ย รักจริงๆล่ะเอ้ย ต้องจะอูจะอีจะว้าวเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ้ย รักจริงๆสาวเฮ้อ ต้องพูดผ่านเหลือเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ้ย รักจริงๆล่ะเอ้ย จะอูจะอีจะว้าวเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ้ย รักจริงๆสาวเฮ้ย ต้องพูดผ่านเหลือเธอจึงเข้าใจ เพลงโปรดมอง เจอหน้าเธอหัวใจสั่น สั่นเจอหน้าเธอนั้นแทบหยุดหายใจตกหลุมรักเธอเข้าไปจังจัง ขึ้นไม่ไหวหัวใจมันหมดแรงแค่เพียงได้เห็นหน้าแก้มแดง เหมือนจะลงแดงอยู่ตรงนั้น เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินไอ้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์บ้างไหม หน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอ ไม่มี เดี๋ยว ไม่มีเงินทองมากองให้ใช้ มีแต่ของที่อยู่ข้างใน คือคำว่ารักจากใจของคนซื่อซื่อ ให้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจของเธอฉันเก็บรักษามัน <coughs> เอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมถวายให้เธอคนเดียว เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดิน ให้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์มั่งมาย หน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอ ไม่มีเงินทองมากองให้ใช้ มีแต่ของที่อยู่ข้างในคือคำว่ารัก จากใจของคนซื่อซื่อ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมถวายให้เธอคนเดียว ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมถวายให้เธอคนเดียว อือฮึ มาอีกแบบไม่เอา เดี๋ยว TikTok มันจะนานเกิน เดี๋ยวนานเกิน เดี๋ยวนอนช้า ซึ่งตอนนี้ก็ตี 1:41 ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 กรกฎาคม